โอ้โห คอยทอครับ อยู่สนามบุรีรัมย์ครับ ในงานกิจกรรมของ ORBRIC สนามที่ 3 เดือนกันยายน ซึ่งเป็นสนามที่เขาเรียกนำร่องแล้วเกี่ยวกับเป็นน้ำจิ้มแล้ว เพราะว่าปลายเดือนจะมีงาน MotoGP สู่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์นักแข่งระดับโลกมากันเพียบ ไฮไลท์ของวันนี้เราจะทำคอนเทนต์ก็คือ เราอยากรู้ว่านักแข่งชั้นนำในประเทศไทยในงาน ORBRIC นั้น ถ้าจะให้ไขว้ถ้าจะให้ขิงกับนักแข่งระดับโลกที่จะมาเมืองไทย เขาอยากไขว้และขิงกับใคร
House music.
สวัสดีครับผมติ๊งโน้ตนะครับที่พงศ์วโรกรครับใช้รถเบอร์เดิมครับเบอร์100ครับก็ปีนี้สังกัดทีมดูคาตินะฮะก็คือ PSGA ดูคาติ เดี๋ยวเยอะมากเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เยอะ เยอะมากเยอะจริง
PSGA ดูคาติ PTT ลูบิแคนนะครับก็เอพุทธศิลป์สองมงคลศิลป์มาวาลิกกุ๊กติ๊งนกจูเนอร์ติ๊งโนเลสซิ่งทีมครับผม
ๆครับ เยอะจริง
ก็ถือว่าปรับตัวได้ดีแล้วก็ได้เร็วครับก็ได้ดีมาเรื่อยๆแต่ว่า มันคิดว่าต้องไปได้เร็วกว่านี้อีกเพราะว่าถ้าเคยจากสถิติเก่าเนี่ยยังสู้ของเก่าไม่ได้แต่ว่าก็ ยังตอนนี้ยังสามารถ ป้องกันแชมป์แล้วก็คว้าชัยชนะได้มาทุกสนามอยู่ก็ถือว่ายังโอเคครับแล้วก็ พยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อตอนนี้คือถือว่าเราคะแนนนำอยู่ทั้งสามสนาม
ใช่ครับก็คือทั้งรายการ ORBRIC แล้วก็ชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยผมแข่งมา4สนามก็คือได้ที่1หมดเลยก็คือได้คะแนน100คะแนนเต็มอยู่ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าดูคาติเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์ดีแล้วก็ช่วงวงลงวงเลี้ยวอะไรเนี่ยมันขี่ง่ายแล้วก็ กำลังรถเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็ค่อนข้างแรงก็เลยทำให้เราปรับตัวได้ง่ายแล้วก็ขี่ได้โดยที่ ไม่ได้แบบกดดันอะไรมากมายแล้วเนี่ยก็อยากไขว้กับลอสซี่แต่ลอสซี่ไม่ได้แข่งแล้ว
เออ
ก็เลยตอนนี้ก็ top สุดก็น่าจะเป็นดูคาติเหมือนกันครับก็คือ
อ่า
บรรยาเลข63ครับ
ซึ่งกำลังร้อนแรงมากตอนนี้ร้อนแรงจริงๆ
ใช่ร้อนแรงสุดแล้วตอนนี้เพิ่งได้ที่หนึ่งมามันมาด้วย
ใช่ปีนี้ดูคาติในส่วน
ครับ
MotoGP ที่ถือว่า มีผลงานที่กระโดดขึ้นมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆแฟนๆ MotoGP จะได้เจอติ๊งโน้ตไหม
ครับ ก็เดี๋ยว ไทย GP เดี๋ยวเราได้เจอกันครับผมต้องมาอยู่ดูคาติครับแล้วก็เจอกัน grandstand ก็ได้หรือจะเจอกันในเล้าหรือเจอกันตามในสนามก็อย่าลืมทักทายกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับผมปอนันทชัยเตชะศรีวิเชียรนะครับหรือว่าใครหลาย ๆ คนรู้จักกันในนาม DJ ปอ Green Wave นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมเนี่ยได้มีโอกาสนะครับได้ลงทำการแข่งขันในรายการ ORBRIC สนามที่ 3 เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ลงมาแข่งตัวพันที่สนามช้างนะครับก็คือวันนี้โอ้โหบรรยากาศนี่เป็นการ qualify ครับก็ตื่นเต้นมากคือห่างจากสนามในการแข่งไปนานครับผมก็คือรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบ เกรงกังวลมากเลยครับแต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับมีโอกาสเห็นผมหรือว่า เห็นรถผมก็ฝากเชียร์ด้วยแล้วกันนะครับ ST3 รถเบอร์ 7 รถสีขาวๆเป็น Suzuki L8 นะครับที่สนามนี้ครับผมฝากเชียร์ด้วยขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับแน่นอนนะครับผมก็MotoGP กำลังจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับอีกไม่กี่สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับถ้าจะให้ขิงว่าผมเนี่ยขี่ตัวพันแล้วผมอยากจะแข่งกับใคร ผมอยากจะแข่งกับราอูเฟอร์นันเดสครับผม เพราะว่าราอูเฟอร์นันเดสเนี่ยเป็น satellite ของ KTM นะครับผม ซึ่งฝีมือของเขาเนี่ยยังไม่ได้แบบคือรถเขาแล้วก็ฝีมือเขาเนี่ยยังไม่ได้แบบว่าขึ้นไปถึงหัวแถวสำหรับตัวผมเองก็ผมก็ไม่ได้ขึ้นถึงหัวแถวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะเจอกับเขากับราอูเฟอร์นันเดสครับผม
แนะนำตัวเลยครับ
ผมนักแข่งเบอร์ 65 ครับ อเป็นจมูกนะครับ ทีมพอมอเตอร์สปอร์ตไทยแลนด์นะครับผม
ตอนนี้สนามที่ 3 แล้ว ORBIC
ครับผม
ความพร้อมหรือความมั่นใจของเรา
เกิน 100%เลยดีกว่าเพราะมาแล้ว
มาแล้ว พี่ออแข่งรุ่นอะไรนะ
S ที่1ครับผม
S MotoGP หรือ Moto2 Moto3
แจ็คมิลเลอร์
ไอ้
ไอดอลผมเนี่ยวันนี้เลย
เขาขี่รุ่นไหน
วันนี้ MotoGP ครับเบอร์ 43 นะครับ
เขาแข่งใช้รถอะไรแข่งไม่รู้จำไม่ได้
Ducati ครับผม
อ๋อ Ducati นี่คือความหมายเลยอยากไหว
ครับผม
สักครั้งหนึ่ง
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับนักแข่งฮอนด้าครับแนะนำเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ แชมป์ภาสวิทธิติวรารักษ์นะครับแชมป์รุ่นหมายเลข123ครับรุ่นซูเปอร์สปอร์ต600 SS1 Pro ครับ
ครับผมเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ก็ความพร้อมก่อนเข้ารายการเนี่ยเรามี private test ก็เราเก็บข้อมูลกันมาได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังหา setting ที่ดีที่สุดสำหรับการแข่งขัน ก็เรียกว่าใกล้เคียงนะครับ ก็พร้อมในระดับหนึ่งแล้วครับ
ต้นเลย
อยากลอง Moto2 แล้วกันครับ เพราะว่าอยากลงไปแข่งกับน้อง ก้อง เพราะว่ากล้องเนี่ยแบบว่าซ้อมมาด้วยกันแทบจะตลอดเลยกลับมาไทยก็ซ้อมด้วยกันแล้วก็บ้านอยู่ไม่ไกลกันมาก
ชลบุรี
ใช่ครับเด็กชลเหมือนกันนะครับ
เด็กชนกันก็อยากจะไขว้
ครับ
ฝากบอกกล้องดิ
ก็ถ้าเกิดไม่ได้ไขว้ก็เต็มที่นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้เจออีกแล้วอันนี้คืออีกหนึ่งครับซุปตาของเมืองไทยตั้งแต่ต้องบอกว่ารุ่นอดีตเลยเพราะผมยังตอนผมยังเด็กๆยังเห็นอาจารย์ซุปแข่งแล้ว
สวัสดีครับ ครับผม
อาจารย์ซุปแนะนำตัวเลยครับ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับครั้งนะครับผมอนุชานักเจริญศรีครับจากสังกัดทีมยามาฮ่าบริดจสโตนอนุชาเรซซิ่งทีมครับปีนี้ก็กลับมาทำทีมเองอีกครั้งนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นทีม factory นะครับปีนี้กลับมาทำทีมเองนะครับปีนี้ก็มาแข่งเฉพาะรายการ OR นะครับก็ผ่านมา2สนามแล้วสนามนี้กำลังเข้าสนามที่3นะครับตอนนี้คะแนนอยู่อันดับที่2นะครับก็พยายามจะสนามนี้ก็พยายามจะทำให้มันขึ้นมาอยู่อันดับที่1ให้ได้เนาะ
ใช่ครับอาจารย์เก่งอยู่แล้ว
ครับ
อาจารย์ MotoGP จะมาเมืองไทยสิ้นเดือนนี้
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องของการขิงการไขว้ระดับแบบเราก็เป็นนักแข่งอะนะเราก็เบอร์ต้นในเมืองไทย
ครับผม ครับ ครับ
ถ้าจะให้ไขว้กับที่กำลังมาในเมืองไทยอะ
ครับ
อาจารย์อยากไขว้กับใคร
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาเป็นความรู้สึกของจริงๆนะที่ผมอยากเจอกับนักแข่งที่แบบ อยากไขว้จริงๆคืออย่างมาร์ค มาร์เกซครับผมอยากเจอคนนี้เพราะว่าด้วยการสไตล์การขี่ที่ดุดันของเขาแล้วก็ด้วยความบ้าๆบอๆของเขาที่เราเห็นกันอยู่นั่นแหละครับผมอยากเจอคนแบบนั้นอยากจะรู้ว่าของจริงเขาเจ๋งแค่ไหนสักครั้งหนึ่งอยากเจอจริง
โอ้โหขอบคุณมากครับอาจารย์โจ๊กขอบคุณครับ
ๆครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีคุณโอม
แนะนำตัวหน่อยครับ
โอ้สวัสดีครับผมออฟไลน์พางนะครับ ทำการแข่งขันในรุ่น SB3 นะครับ หมายเลข 199 จากซูซูกิบูลลี่ไดนาโวไวเอสบริสโตเลสซิ่งทีมครับ
โอเคเรียก MotoGP มาเมืองไทย
ครับ
ซึ่งจะมาปลายเดือนนี้แล้ว
ครับ
พี่ออฟ อยากจะไขว้กับนักแข่ง MotoGP Moto2 ใครขอสักชื่อเลยขอสักนักแข่งหนึ่ง
ขอสักชื่อเหรอ จริงๆเป็นคนชอบชื่นชอบมาเกสอยู่แล้ว
อ่า
ก็ถามว่าขอแค่ได้จับมือ ขอแค่ได้นั่งบนรถซ้อนท้ายรถเขาเนี่ย
อ่า
ไม่รู้จะมีโอกาสเมื่อไหร่แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะนั่งซ้อนท้าย
อ่า
รอบสนามช้าง
เอ
พูดอะไรพูดไม่ได้
OR ครับแนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะซันวาค่ะศิริลักษณ์แย่งคุณเชาค่ะ
สนาม 3
สังกัดทีม Red Oil Racing Team
ทีม
โมบิลิลี่ค่ะ เบอร์21ใช้เบอร์เดียวกัน
อ๋อ
รู้สึกชอบเขาด้วยใช่ใช่
ชอบ พอใจเบอร์เดียวกัน ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงครับว่าเขาเรียกความรู้สึกของนักแข่งชั้นนำระดับประเทศครับในประเทศไทยที่มีความรู้สึกเรื่องของ MotoGP จะมาบ้านเราแล้วเขาอยากขิงอยากจะไขว้กับนักแข่งระดับโลกคนไทยเห็นไหมครับว่าเขาเรียกความฝันหรือว่าแรงบันดาลใจของมอเตอร์สปอร์ตตรงนี้มาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาตื่นเต้นและเขาอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศอย่าลืมครับปลายเดือนนี้กันยายนครับกับรายการของ MotoGP Thailand ครับที่เมืองไทย ว้าว